สวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีครับ วันนี้ โอ้ วันนี้บรรยากาศดีมากครับผม วันนี้มาพาน้องๆ พาครอบครัวนะครับ มาอาบน้ำอยู่ที่อะไรเนี่ย ที่ลำตะคี ลำอะไรนะ ลำชีนะครับผม วันนี้บรรยากาศนู่น ตะเว็นกำลังขึ้นอย่างงามเลย ตะวันกำลังขึ้นอย่างงามเลยนู่น เอาไป หมอเป้ ช่างเป้ ไปเลย มีครุไหมนั่น โอ้ ครุไม่เอามา เอาพากันเอาล้างช้าง
เอ้ย ดูช้างเขาแน่ โอเค
ไปเลย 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 ไม่เป็นไร มะนาวใจดี ไป นาว เบน มะนาวไม่เป็นไรหรอก มะนาว เอาหน่อย เอาคุให้เด้อไง สองคนนั่น จักว่าทำอะไรกัน เออ เอา ครอบครัว เอา ลูกอาบน้ำก่อนแล้วนู่น ลูกอาบน้ำ มาลงท่าน้ำหน่อยลูกนะ เป่าน้ำมนต์หน่อย มะสอนเอ้ย หัดช้างเป่าน้ำมนต์แน่ ให้นอนแน่ นอนแน่ เที่ยงนี่พาช้างนอนเด้อ หัดช้างนอนเด้อ เที่ยงนี่ ฝึกช้างนอนเด้อ หลายๆ คน หลายคนปานนี้จับล้มเลยนะ
โอ้ ช้างน้อยคนเดียว ช้างสามตัว มันหลายคนโพด โอ้ย กะลาคู่เดียว โอ้ย
ช้างน้อยนี่ นั่นน่ะ มีใจกันได้ ขี้แตกคือกันได้เขา ไอ้จ้อย อ้าว ให้ยืนให้กำลังใจนะครับ แม่กับลูก แม่บุญธรรมกับพ่อบุญธรรมนะครับ ยืนให้กำลังใจลูกชายอาบน้ำอยู่ มาเลย คำสอน ไปดูสิ ไปดูก่อน ช้างน้อยอาบน้ำสามคนเลยเขาว่า เอา ลงไปดีๆ ก็ลงไป เอ้ย แล้วแล้วนะ เฮ้ย เฮา มันยืนอยู่นี่ไหม แล้วแล้วนะ มันบ่อยู่ซื่อแล้ว มันย่านน้ำ มันย่านน้ำ เอาตักขึ้นมาซั่น เอาลูกเฮา เอาลงเลย เอาแม่มันลงน้ำทีนี้ ลูกมันลงแล้ว เบิ่งแม่มัน แม่บุญธรรมมันว่า แม่บุญธรรม เอาไป อย่าไปถูแม่มัน อาบน้ำสะอาดแล้วอย่าไปถูแม่ เออ ไป ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย โอ้ ขึ้นบันไดดีแท้วะ เดินบันไดดีแท้วะ เดินบันไดดีแท้วะ โอ้ เดินคล่องแท้วะ เดินนำบันไดไหม โย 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 เออ ไปแล้ว ไปกินหญ้ารอเลย กินหญ้ารอเลย แม่ลงไปอาบก่อน แม่มะนาว ไปเลย ทีนี้แม่มะนาวลงไปอาบน้ำเลย เอาลงเลยบ่สอน ลงไปเลยนะ ลูกกล้าลงน้ำบ่เยอะ ลงไปในน้ำนะ เท่าเก่งปานนั้นนะ เอาลงไปเลย คุณแม่มะนาว
แกนบ่
แกน แมคโครบ่มีแล้วดิ แกน ดินแบบนี้ ดินแบบนี้แข็งบ่ดี ฮะ ลงไป อิ่มตัวนี่ กินเต็มที่เลยนี่ ตอนั้นไม่ใหญ่เนี่ย สอนขึ้นไปล่ามตอนั้นเนาะเมื่อคืนนี่ นั่นไง หญ้าพุ่มใหญ่เลย
ของอีแป้งตอนนั้นใหม่ๆ มันก็ต้นมันยอดเป็นอยู่
นี่ แน่ เสือยาวล่ามใส่กำแพง ลากลงมานั่น กูว่ากินสบาย ลงน้ำเลย มะนาวอาบน้ำแล้วครับ
อีมะนาวยังมันยังลงตกเลย อีแป้งไม่ตกนะ มันเดินลงทุนๆ เลย ไม่อยากลงอีกเลย
อาบไหม อาบน้ำลงไหมนี่ ไม่เอา ไม่อาบก็เอาคุลงไปสาดเอา
ก็เก่งเลยลูกพี่ อาบน้ำรอบสอง มันไม่อาบน้ำตัวเท่าบ่
พี่มะนาวจะยอมอาบไหมนี่ ไม่ลงน้ำเลย นู่น ทองคำก็เตรียมตัวอยู่
มันไม่ใช่ลงก็ไม่อยากลงมาในน้ำอะไร
แม่น้ำมูลเนี่ย น้ำมูลมันเองลงดี
กินก็เลยกินเนาะ
พี่มะนาวไม่ยอมลงไปเลยครับผม อุ้ย ปลาคือหลายเถอะเนี่ย คุณน่ะแน่ มันมีตัวใหญ่เลย นู่น นู่นน่ะ ใต้สะพานน่ะ เขาไม่หาบ่วะ โอ้ เดี๋ยวเขาก็หาอยู่ดีล่ะ
เอาเก่งเลย เรื่องตะกี้กษัตริย์นะ เก็บสูง
จะเปลี่ยนเอาตัว
เปลี่ยนหมดเลย ไม่ได้ห้อยอาบทั้งตัวขึ้นต่อ
ลงอาบเลย พี่มะนาวลงอาบเลย น้ำบรรยากาศดีๆ ลงอาบเลย ลงเลยคำสอน <coughs> พี่มะนาวลงเลย
ไปถอดเกิบแน่
เกิบไปได้ขึ้นกระยาน เออ ขี่ลงเลยดิ โอ้ย ควาญสอนบอกว่าขี่ลงเลย ลงไปล้างเองเลย ควาญวิทย์ไม่ยอม ไม่ยอมไปอาบนี่ ต้องเอาลงกับมะนาวอย่างนี้นี่ ถุงทองต้องลงนำกัน ต้องลงนำกันยังกี่กล้าลง จกเอาเนาะ จกเอาเนาะ ลงไปสอน พี่มะนาวไปแล้วนู่น พี่มะนาวลงแล้ว อู้ น้ำลึกอยู่เด้นั่น นู่น นู่น ไอ้เจ้านั่นอาละวาดแล้วนู่น ไอ้เจ้านั่นอาละวาดแล้วนู่น นู่น เจ้านั่นอาละวาดแล้วนู่น อาละวาดอยากลงน้ำกับเขาแล้วนู่น นอนเลยคำ เจ้านั่นอยากลงน้ำแล้ว ไอ้ทองคำนู่น โกรธแล้วนู่น เห็นไหมนู่น นู่น ทองคำโกรธแล้ว โกรธแล้ว ไม่ยอมไปแก้จักทีเขาว่า ทองคำเขาว่า สิลงน้ำก็ไม่ให้ลงจักที โกรธแล้ว เออ เออ คำสอน เอาอีก แก็บอีก แก็บลงอีก นอนลงให้ดี นอนลงพี่มะนาว นอนลงให้ดี วันนี้พามาดูช้างอาบน้ำ นี่ วิถีชีวิตของเรานะ ปกติก็ต้องเอาลงแอ่งน้ำนะครับผม นี่ลงน้ำ ตอนนี้ตอนเช้าเนาะ ก็ไม่ค่อยอยากจะอาบเท่าไหร่ ตอนเช้าๆ แต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยหนาวครับผม วันนี้ไม่ค่อยหนาว ไม่ค่อยหนาวเลยวันนี้ โอ้ย พี่มะนาวลงอาบแล้ว อ้าว แก็บลงอีกที แก็บลงอีกที มะนาว เหลือหัว หัวยังไม่สาดเลยอ่ะ หัวยังไม่สาดเลยมะนาว ขึ้นมาเลย คิวพี่ทองคำแล้ว ขึ้นมาเลยมะนาว คิวพี่ทองคำแล้ว พี่ทองคำกล้าลงบ่เนาะ ฮะ ขึ้นมาเลยมะนาว ขึ้นมาเลยครับ <coughs> ขึ้นมาเลย มะนาวคนสวย พี่มะนาวขึ้นมาเลย พัง เอา ลงได้คำสอน ฟานสอน เอาพี่ทองคำลงไปอีก โอ้ ฟานสอนจริง ขยันมากครับผม เอามะนาวไปแล้วก็เอาพี่ทองคำลงอีก ฟานสอน เอาฟานสอนลงไป เอาลูก เอามะนาวอยู่ก่อน อยู่ก่อนลูก อยู่ก่อน พี่ทองคำครับ จะลงคิวพี่ทองคำ น้องถุง เอา ถอย ถอยมะนาว เหยียบตัวเกาะกระเป๋าสอนนั่นน่ะ เหยียบกระเป๋าสอนนั่นน่ะ มานี่สอน
ถอยมา ถอยมานะ
ถอยละ ถอย โอ้ ใส่หน้ากาก ยันช้างติดโควิดติ ใส่หน้ากากไว้ล้างช้างอย่างดี ครับผม ต่อไปเป็นคิวพี่ทองคำจะลงอาบน้ำแล้ว สวัสดีนะครับผม บรรยากาศเช้าๆ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเรานะครับ สวัสดีครับผม พี่ทองคำจะยอมอาบไหมน้ำนี่ จะลงน้ำไหมนี่